สวัสดีครับ พบกับผมซีโน่ amulet ครับ วันนี้เราจะพามาชม เหนือดวง2นะครับ ของหลวงปู่ศิลาสิริจันโทนะครับ ตัวนี้เป็นเหนือดวง2นะครับ เหนือดวงแรกใครไม่ทันก็มาดูเหนือดวง2กันนะครับ ก็ ผ่านการเสกในพิธีเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็โอ้โหพิธีก็หลายรอบจัดนะครับ แล้วก็ใช้เวลาในการเสก กว่าจะออกมาได้นะ เนี่ยนะครับ อันนี้จะเป็นเหรียญรายการทองแดงลมลุงนะครับ เหรียญรายการทองแดงลมลุงนะฮะ ก็เพิ่งได้มาสดๆร้อนๆนะครับ ก็โอ้โห ผ่านการจองยากมากนะครับใครได้จองก็โอ้โหใครได้ก็ยินดีด้วยนะครับ ครับ อันนี้เราก็จะมาแกะให้ดูนะครับ ว่าเหรียญเป็นยังไงสวยแค่ไหนนะครับ เดี๋ยวเรามาชมกันดีกว่านะครับ ผมก็ได้มาสองเหรียญนะครับ อันนี้ก็จะเป็นของผมกับของแฟนนะครับ คนละเหรียญนะครับ เราก็มาแกะกันดีกว่านะครับ มาเรามาลุ้นกันว่าเราจะได้เลขอะไรด้วยนะครับ ครับ ก่อนจะไปรับชมก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดติดตามกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่อง XeNoYami ด้วยนะครับ เรามาดูกันดีกว่านะครับ เพื่อไม่ให้เสียเวลานะ ช่องผมก็ห่างหายไปนานนะว่าเพิ่งกลับมาทำคลิปนะครับ เนื่องจากมีปัญหาเรื่อง มือถือพังนะครับ ก็เลยไม่ได้ทำคลิปเลยนะครับ มือถือพัง เพราะว่า ก็กล้องมันพังครับ กล้องเสีย พอกล้องเสียเราก็เลยไม่ได้ทำคลิปนานมากแล้ว นี่ก็เพิ่งจะได้เริ่มทำกันนะครับอ่ะเรามาแกะกล่องซ้ายกันก่อนดีกว่านะครับ เรามาแกะกล่องซ้ายกันดูนะว่า จะได้ยังไงสวยไหม เป็นยังไงนะครับอ่ะเรามาแกะกันดีกว่าครับนี่ครับ นี่ครับซีนเดิมเลยนะครับซีนเดิมนะฮะเนี่ย สวยๆเลยนะครับ ดูหน้ากล่องก่อนนะนี่ครับ เพราะว่าเหนือดวงแรกเราไม่ทันหรอกเพราะว่าหากันยากนะเหนือดวงแรก แท้ก็เยอะนะครับ เก๊ก็เยอะนะเหนือดวงแรกเนี่ย นะคนที่ดูเป็นก็โชคดีไป คนที่ดูไม่เป็นก็จะโดน เข้าตัวเยอะเหมือนกันนะครับ เหนือดวงแรกนะแต่นี้เหนือดวง2นะครับ เหนือดวง2นะครับ อ่ะเรามาดูกันดีกว่านะครับ อันนี้เสกพิธีใหญ่ด้วยนะ เสกพิธีใหญ่นะครับ โอ้โหตอนนั้นแย่งกันมากเลยนะครับเรามาดูกันดีกว่านะว่าเหรียญสวยแค่ไหนนะครับ แกะออกจากกล่องแล้วนะครับ เรามาลุ้นเลขพร้อมกันเลยนะ ดูเนื้อก่อนดูเนื้อก่อน โอ้โหลุงเขียวปัดเลยนะครับ โอ้ย เลขที่ออกนะครับ เลขที่ออกนะดูนี่เดี๋ยวจะส่องให้ดูนะครับ แต่เรามาดูเลขกันก่อนดีกว่านะครับ อันนี้เหรียญแรกนะโอ้โห สวยไหมครับ เดี๋ยว เอาไฟอาจจะอ่อนนิดนึงนะครับ เดี๋ยวผมหาไฟเสริมให้นะ เพราะว่า ไฟไม่ได้นี่เลยครับ อันนี้เราทำแบบเร่งด่วนนะครับ เร่งด่วนเลยนะฮะ เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่านะ เลขที่ออกนะครับ อะไรวะ 3อะไรเนี่ย3 1 2 2 3 1 2 2ครับโอ้โห3122นะครับสร้าง 10,000 เหรียญนะครับทองแดงลมลุงนี่สร้าง 10,000 เหรียญนะครับ3122นะครับ ใช่ไหมเลข3นะชัดเจนนะ เดี๋ยวดูอ่ะอ๋อไม่ใช่ครับเป็น7ครับ มีหางนั่นแหละใช่ไหมช่วยกันดูนั่นแหละหางนะใช่ครับมีหางหน่อยๆ ตอนแรกก็นึกว่า3มีหางเป็น7ครับ7122นะครับ7122นะครับใช่ไหมมีหางเนี่ย มือนิ่งๆนิดนึงอ่ะ มีหางนะ7122โอ้โหดูเหรียญ สวยมากเลยดู เรามาดูด้านหน้าก่อนแล้วกันอ่ะมาดูด้านหน้าก่อน นี่ครับ คลิปครับจมูกสวยนะครับ ดูด้านข้าง นี่ครับต่อโค้ดนะครับ ชัดเจนนะครับเหนือดวง อันนี้ของแท้แน่นอนนะครับไม่ต้องห่วงนะครับว่าจะเก๊นะครับนี่ครับ อันนี้แท้แน่นอนนะครับ เอามาให้เชยชมกันนะครับเอามารีวิวให้พี่ๆเพื่อนๆที่ไม่เคยได้เห็นไม่เคยได้ดูนะครับเอามา ได้ดูกันนะครับแต่มีน้อยนะครับผมก็มีน้อยนะผมก็ตามงบนะครับตามงบของผม ไม่ได้ นะฮะไม่ได้มีเงินเยอะแยะนะครับเราก็เอาตามงบครับนี่ครับ แต่ก่อนหน้านี้ก็มีหลายรุ่นที่ผมมีนะแต่ว่าไม่ได้นี่นะครับอ่ะ เหรียญที่สองนะครับเหรียญที่สองเราจะมาแกะดูกันนะครับอันนี้ก็เป็นเหรียญที่สองนะครับ เหรียญที่สองมาแกะดูกันนะฮะ ซีนเดิมนะฮะ เรามาแกะดูนะฮะ อึ๊บ เอาฟองน้ำเอา ปิดปิดปิดไม่ให้ดูก่อนอึ๊บ เหรียญที่สองนี้เป็นเหรียญของผมเองนะครับ มาเรามาดูกันดีกว่านะครับ โอ้เขียวเหมือนกัน สวยครับสมบูรณ์นะเหมือนกันทั้งสมบูรณ์ทั้งสองเหรียญนะครับ เรามาลุ้นเลขเหรียญนี้กันดีกว่านะว่าเราจะได้อะไรนะครับ เลขที่ออกเหรียญนี้7เหมือนกันอีกแล้วโอ้โห7นำอีกแล้วครับ71เหมือนกันเลย อันนั้น22นี่จะ23หรือเปล่าเนี่ย โอ้6โอ้716ครับอันนี้716อันนี้เลข3หลักนะครับ716เลข16นะครับ716ดูสภาพเหรียญครับโอ้สวยทั้งสองเหรียญเลยนะครับสวยทั้งสองเหรียญเลย บอกเลยว่าสวยมากนะ เขียวอีเลยฮะนะทองแดงลมลุงนะครับด้านหลังครับด้านหลัง นี่ ชัดเจนนะครับ เดี๋ยวนะส่องกล้องให้ตีกล้องให้ นี่นะครับ สวยงามมากนะครับนี่ครับ ดูทั้งสองเหรียญสวยทั้งคู่ครับดู แต่ซ้ายจะเข้มกว่านะซ้ายจะสีสดกว่าขวาจะสีออกอ่อนๆมานิดนึงนะ เหมือนซ้ายจะได้สวยกว่านะโอ้โห ซ้ายจะได้สวยกว่า นะนี่ครับ สร้าง 10,000 เหรียญเพราะฉะนั้นโค้ดยังไงก็ไม่เกิน 10,000 นะครับโค้ดยังไงก็ไม่เกิน 10,000 นะ ดูความสวย โค้ดไม่เกิน 10,000 แน่นอนฮะโอ้โห ด้านโอ้ยเกือบร่วงนี่ครับ สวยทั้งคู่นะครับ ใครไม่เคยเห็นของจริงได้ดูกันแล้วนะครับ ครับผมนี่ ครับอ่ะ ครับ ก็ไม่ได้ลงนานนะครับคลิปนี้ก็ ไม่ยาวเกินแล้วก็ไม่สั้นเกินนะครับแค่เปิดให้ดูนะครับได้เห็นเหนือดวงกันนะครับได้เห็นเหนือดวง2กันนะ แล้วเดี๋ยว คลิปต่อไปนะครับมีสมเด็จ ทรงมังกรนะครับของวัดนาคปกภาษีเจริญนะครับ เป็นเนื้อผงรุ่นแรกนะครับเดี๋ยวได้รอชมกันได้เลยนะครับ อีกไม่นานเกินรอครับของมาถึงแล้วนะแต่ว่ายังไม่ได้ว่างทำคลิปนะครับ ก็ คลิปนี้ก็ขอฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ